ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BMW Virtual Showroom กับ BMW Series 5 BMW Series 5 หรือ The Best in Business Sedan คือรถผู้บริหารที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน พร้อมทั้งสมรรถนะที่ดีเยี่ยม แข็งแกร่ง ปราดเปรียว และมอบความสะดวกสบายให้กับทุกคนในห้องโดยสาร เป็นการผสมผสานความหรูหรา และประโยชน์ใช้สอยได้อย่างมีสไตล์ BMW Series 5 เป็นรถที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อเน้นประโยชน์ใช้สอยไปพร้อมกับสมรรถนะการขับขี่ สมกับเป็นสุดยอดสปอร์ตซีดาน ถูกถ่ายทอดออกมาด้วยเส้นสายและความคมคาย ไฟหน้าแบบ Adaptive LED ที่สามารถปรับตามการเลี้ยวของพวงมาลัยทำให้มีการมองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางคืน ล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว ในส่วนของรุ่น 530e Elite จะเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ด้วยการดีไซน์จากคอนเซปต์ BMW Efficient Lightweight มีการเลือกใช้วัสดุอย่างอลูมิเนียม ซึ่งทำให้น้ำหนักของตัวรถเบาลง 100 กิโลกรัม เมื่อเทียบกับรุ่นเก่า พร้อมกับการกระจายน้ำหนักที่สมดุลแบบ 50 ต่อ 50 ทำให้ BMW Series 5 จึงเป็นรถที่ขับสนุกคล่องแคล่วและให้ความสะดวกสบาย ภายในผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสปอร์ตเข้าด้วยกัน มอบความสนุกให้กับผู้ขับได้อย่างลงตัว พร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยครบครัน ภายในตกแต่งด้วยวัสดุอลูมิเนียมลายรอมบิเคิลพร้อมแถบโครเมียม พวงมาลัยแบบ M Sport ที่มีปุ่มควบคุมบนพวงมาลัย มาพร้อมกับเกียร์ Paddle Shift และสำหรับรุ่น 530e M Sport มาพร้อมกับระบบ BMW Live Cockpit Professional แสดงผลผ่านหน้าปัดดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว และจอ iDrive ขนาด 10.25 นิ้ว ซึ่งสามารถควบคุมได้อย่างสะดวกสบายผ่านปุ่ม iDrive ได้ทั้งการสัมผัสหน้าจอ Gesture Control และคำสั่งเสียง สวัสดี BMW ระบบ Head Up Display จอแสดงข้อมูลความเร็วรถ และระบบ Navigation ที่จะทำให้คุณไม่ต้องละสายตาจากถนน ส่วนในรุ่น 530e Elite ที่มาพร้อมกับระบบ BMW Live Cockpit Plus มาพร้อมหน้าปัด Instrument Cluster และหน้าจอ iDrive แผงควบคุมแอร์สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้อย่างอิสระ ส่วนที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางทั้ง Headroom และ Legroom แบบเหลือๆนั่งสบาย และมีม่านบังแดด2ส่วนที่บริเวณประตูและกระจกด้านหลังสามารถเปิดปิดได้บริเวณแผงควบคุมที่ประตูคนขับ สำหรับในรุ่น 530e M Sport จะเป็นหลังคากระจก Glass Roof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ช่วยเพิ่มบรรยากาศภายในห้องโดยสาร BMW 530e M Sport รวมถึง 530e Elite มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid 4 สูบ 2.0 ลิตร Twin Power Turbo ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 252 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 6.1 วินาที อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง 55.6 กิโลเมตรต่อลิตร เรียกได้ว่าทั้งประหยัดรักโลก และพร้อมที่จะเร่งแซงได้ทุกเมื่อ และมีระยะทางในการขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าสูงถึง 52 กิโลเมตร และอีกหนึ่งตัวเลือก 520d M Sport มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2.0 ลิตร Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 7.5 วินาที อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง 20 กิโลเมตรต่อลิตร เติมน้ำมัน 1 ถังขับได้ยาวๆ กว่า 1,000 กิโลเมตร ประหยัดสุดๆ BMW 530e M Sport ราคาเริ่มต้นที่ 3,939,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 33,999 บาทต่อเดือน BMW 520d M Sport ราคาเริ่มต้นที่ 3,539,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 30,999 บาทต่อเดือน BMW 530e Elite ราคาเริ่มต้นที่ 2,999,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 25,999 บาทต่อเดือน และนั่นคือไฮไลท์ทั้งหมดของ BMW Series 5 สามารถชมไฮไลท์อีกมากมายของ BMW รุ่นอื่น ๆ ได้ใน BMW Virtual Showroom ในคลิปต่อไปครับ